อ่าได้ยินข่าวว่าอาจารย์จะหยุดเขียนผ้ายันต์อันนี้จริงไหมครับนี่
ครับ จริงครับ
อ๋อ
ก็กะว่าสร้างโบสถ์เสร็จ ก็จะหยุดเขียนยันต์
สาสาเหตุที่อาจารย์จะหยุดเขียนคืออะไรครับ
สุขภาพ
สุขภาพเนาะ
สุขภาพตัวอาจารย์เองนั่งทั้งวันไม่ไหว
ครับ การวาดเนี่ยคือ มันเหมือนเครื่องพิมพ์อ่ะ มันเหมือนเครื่องพิมพ์ออกมานะครับผม
Zombie Apocalypse.
ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง พี บี Finland Channel นะครับผมมือนี้อยู่สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับผม หรือสำนักงานมหายันรวยนะครับผม มือนี้มีโอกาสอยากกลับมาหาเพิ่นนะครับผม เพราะว่าข่อยเคยบูซ่านะครับผม แบงค์ขวัญถุงนะครับผม แบงค์ขวัญถุงนี่ข่อยบูซ่าไปแล้วนะครับผม รู้สึกว่าหมาน มีโศกไหมพี่น้อง มันซอยข่อยไหมพี่น้อง รู้สึกว่าบูซ่าไปแล้ว มาในเรื่องของการค้าขาย ในเรื่องของการที่ธุรกิจนี่ราบรื่นไปทุกอย่างเลยพี่น้องนะครับผมเฮ็ดหยังกับแบบดีไปเบิดนะครับผมมันซอยข่อยได้หลายเลยข่อยเลยอยากกลับขึ้นมาหาเพิ่นนะครับผมแล้วตอนนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดเหรียญออกมานะครับผมให้คนบูชาหาค่าใช้จ่ายแล้วเพิ่นสิไปสร้างโบสถ์อยู่อุดรนะครับผมโบสถ์อยู่อุดรนี่วัดคำชะโนดนะครับผมบ้านค่อยเลยพี่น้องอุดรบ้านค่อยเลยนะครับผมก็เลยอยากมาร่วมทำบุญนำเพิ่นอยากมาบูชาร่วมทำบุญกับท่านนะครับผมวันนี้ก็เลยจะกลับมาหาท่านนะครับผมอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับผมแล้วตอนนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเศร้าเขียนผายันแล้ว เอาก็เรียกว่าจะจะเลิกเขียนพยัญแล้วก็ต้องกลับมาหาท่านสิเพราะอยากให้ท่านเขียนให้วันนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนเขียนให้นะครับมือนี้ก็เลยสิไปหาเพื่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเฮาสิไปหาเพื่อนกันเลย ไปถามเพื่อนว่าจะเลิกเขียนผ้ายันจริงไหมแล้วทำไมถึงเลิกเขียนผ้ายันนะครับผมต้องไปหาท่านวันนี้ต้องพบท่านให้ได้นะครับ วันนี้โอเคไปหาเพื่อนเลยครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงอ่าห้องอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชาแล้วนะครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เห็นตัวจริงแล้ว
ตัวจริงเสียงจริงเลย
เห็นแต่ในทีวี
แมน
เห็นแต่ในทีวีพี่น้องอีหลีเพราะว่าดูรายการหลายๆรายการที่อาจารย์ไปออกนะครับผม
ครับ
วันนี้ได้กลับมาหาอาจารย์เพราะว่าผมอ่ะได้ยินข่าวว่าอาจารย์จะเลิกเขียนผ้ายัน
ครับ เลิก
เมียนอีหลีบ่อาจารย์
แมนเลิก
เมียน
แมน
ฟังอีสานรู้เรื่องไหมครับนี่
ฟังรู้ฮะ
ผมเป็นคนอุดรเด้อ
ครับ อาจารย์ก็มีธุรกิจอยู่อุดรอยู่
<laughs> อ่า อ๋อ
ครับ
อ่าได้ยินข่าวว่าอาจารย์จะหยุดเขียนผ้ายันอันนี้จริงไหมครับนี่
ครับ จริงครับ
อ๋อ
ก็กะว่าสร้างโบสถ์เสร็จ ก็จะหยุดเขียนยันต์ แต่จริงๆอาจจะหยุดก่อน
อื
อาจจะเป็นต้นปีนี้หรือปลายปีนี้
ม สาสาเหตุที่อาจารย์จะหยุดเขียนคืออะไรครับ
สุขภาพ
สุขภาพเนาะ
สุขภาพตัวอาจารย์เองนั่งทั้งวันไม่ไหว
ครับอ๋อคืออาจารย์จะหยุดเขียนผ้ายันแล้วนะครับผม
ใช่เนื่องจากสุขภาพ
อืม
สุขภาพไม่ดี
อืม
เพราะตัวอาจารย์เองเดินจะไม่ไหวแล้ว
อืม
เพราะว่าเดิน
เกี่ยวกับสุขภาพนะครับผม
เกี่ยวกับสุขภาพ
อ่าผมเคยบูชาแบงค์ขวัญถุงครับ
ครับ
เคยได้บูชาไปทีนี้รู้สึกว่าทำมาค้าขายมีโชคมีหมาน
เราขายอะไร
ผมเอ่อทำธุรกิจเครื่องสำอางครับผมขายของเครื่องสำอางพี่น้อง
<laughs>
ผมขายเครื่องสำอางความงาม
หน้าตาหวานอะ
หน้าตาหวานโอ้รอรอรออยู่ครับรออยู่
<laughs>
ขายเครื่องสำอางครับผมทีนี้มีโอกาสได้บูชาครับ
ครับ
รู้สึกว่ามีโชคมีหมานครับผม
นี่
หยิบจับอะไรออกมาขายเนี่ย ง่ายมาก
ก็ดีใจด้วย
ครับผม
นะก็ไม่ได้เป็นเราคนเดียวหรอกก็เป็นกันเยอะอยู่
เป็นกันเยอะ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับพอมีโอกาสได้บูชาพอพอพอบูชาไปแล้ว
ครับ
รู้สึกว่าหลังจากบูชาเนี่ยผมก็เริ่มทำธุรกิจครับ
ครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายพวกเครื่องสำอางหน้าก่อน ขาย รีวิวสินค้าในเรื่องของชื่อเสียงในเรื่องของอะไรหลายอย่าง มันจะดีขึ้นหลังจากตอนนั้นเลยครับผม
อันนี้มีคนเช่าบูชาเยอะเพราะว่าเป็นเป็นรุ่นที่สองแล้วนะ
ครับ
อันนี้ก็ผ่านพิธีมาหลายที่ด้วยกัน
ครับ
นะมีด้วยกันสามสี เป็นสีทอง ใช่ไหมแล้วก็สี เงิน แล้วก็สีหน้า เป็นสามสีเป็นสีมงคล
สามสีมงคลนะครับพี่น้อง ข่อยบูชาไปแล้วข่อยรู้สึกว่า ข่อยหยิบจะยังมาขายนี่เว้าอีหยังนี่ คือของไว้ไปเบิดพี่น้องเฮ็ดหยังกับไว้ไว้ไว้ราบรื่นราบรื่นมื้อนี้ก็เลยกลับมาหาเพิ่น นะครับผมที่สำคัญวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ไปสร้างโบสถ์ที่อุดร
ครับที่วัดคำชะโนด
วัดคำชะโนด
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
อ๋อบ้านผมเลย
นะก็ เป็นถือว่าเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของคนทั้งประเทศนะเกี่ยวกับองค์พญานาค
ครับ
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
อ
เออืทีนี้อาจารย์ถือว่าโชคดีหรือได้มีบุญร่วมกับพี่น้องชาวอุดรนะฮะที่
ม ครับ
ได้สร้างโบสถ์ที่มีคนไปกราบไหว้บูชาเยอะๆนะถ้าเราไปสร้างโบสถ์แล้วมันคนไม่ได้เข้าไปกราบไหว้มันก็
อืม
เป็นประโยชน์กับศาสนาน้อยเนาะทีนี้เราก็ได้ทำบุญใหญ่
ครับ
จริงๆของชีวิต
ถือถือถือว่าใหญ่เพราะว่าการทำบุญการสร้างโบสถ์ในชีวิตของคนเรามันถือว่ายิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ
อาจารย์เนี่ยเกิดมาเนี่ยปู่ย่าตายายก็บอกว่าถ้าได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารก็ถือว่าได้สร้างบุญใหญ่
อืม
นอนตายตาหลับหวังว่าชาติหน้าจะได้กินดีอยู่ดีหรือว่าอยู่สุขสบายเนาะเพราะชาตินี้เราก็พอมีกินมีใช้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
โบสถ์หลังนี้เนี่ยอาจารย์จะใช้เวลาสร้างประมาณยี่ ยี่สิบห้าเดือนเนาะ
ครับ
สวยงามเพราะว่ารวมช่างทั้งประเทศเลยที่มีฝีมือดีนะเอาไป ลุมกันเอาเอาให้เสร็จไวที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดเพื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะยกให้กับพี่น้องชาว
อืม
คำชะโนดนะพี่น้องชาว เอ่ออำเภอบ้านดุง
อืม คืออยู่ในพื้นที่ของวัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ พอสร้างเสร็จปุ๊บเขายกให้เลยอาจารย์ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่ง
โอ้พูดมาขนลุกเลยพี่น้องสร้างสร้างโบสถ์สร้างสร้างโบสถ์สร้างศาลานี่เป็นเป็นบุญใหญ่พี่น้องมากๆเลยแบบขนลุกเลยพี่น้อง
ครับ ครับ
แล้วได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์เออได้ยินข่าวว่าอาจารย์อ่ะ
ครับ
อ่าทำเหรียญออกมาครับ
ก็ เป็นที่ระลึกสำหรับคนที่มาร่วมทำบุญนะเขาบอกว่าอย่าสร้างคนเดียวสร้างโบสถ์ แบ่งบุญแบ่งบารมีนะก็
อื ม
ใครอยากร่วมบุญอาจารย์ก็มีเหรียญไว้เป็นที่ระลึกนะฮะมี
วันนี้ผมก็จะขอบูชาด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะขอบูชาด้วยวันนี้เพราะว่า
สวยนะ มีไหมมีไหมมีไหม มีไหม
อยากร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กับอาจารย์นะครับ
เอามาให้ดู
วันนี้
ใช่ ตอนนี้ตอนนี้เหลือสีทอง
ครับ
แล้วก็สีทองแดงสีทองเหลืองนะขอนุ่น
ครับ
ชอบก็ ร่วมบุญกันเนาะเป็นสีทอง
ครับ อืม
เป็นสีทององค์พญานาค
องค์พญานาคนี่เป็นสัญลักษณ์ที่คำชะโนดเลยนะครับผม
แล้วสวยงามเป็นรอยรอยรอยองค์นะฮะเป็นสามมิติเลย เป็นแยกชิ้นตัวองค์พญานาคก็แยกออกมาแล้วมาประกบใหม่
อืม ครับ
อันนี้อาจารย์ออกแบบใช้เวลา ครึ่งปีกว่าเกือบปีนะเพราะว่าแก้แบบแล้วแก้แบบเพราะเราอยากทำให้ สวยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
ชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราทำอยากทำให้สวยที่สุดเพราะว่านี่คือ ของที่ระลึก และด้านหลังยังมีมหายันรวย ของอาจารย์ไพโรจน์ด้วยก็คือของอาจารย์เอง
อืมอันนี้คือใส่ไปด้านหลังด้วยเลยใช่ไหมครับ
ใส่เลยเป็นมหายันสิบทิศนะมีอักขระเลขยันต่างๆครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นนะโมพุทธายะนะมะอาอุ อิสวาสุอสังวิสุโลปุสาภุพะ ครบอยู่ในนี้เลยนะฮะเมตตาค้าขายครบเลยแล้วก็ได้ผ่านพิธี บวงสรวงใหญ่ที่คำชะโนดแล้วนะฮะอันนี้ก็วันนั้นเนี่ย
อืม
เกิด เหตุการณ์ประหลาดบนท้องฟ้านะฮะเป็นเหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยมีพญานาคลงมาที่คำชะโนดเห็นเลยฮะเป็นเป็นช่องลงมาเลยแล้วก็ม้วนขึ้นไปคาบแก้ว
ครับ
มีเมฆมาบังพระอาทิตย์ให้มันเหมือนดวงแก้วแล้วก็เป็นพญานาคคาบแก้ว
อืม
คนทั้งงานฮือฮาหมดเลยแล้วก็มีนักข่าวแบบที่ไปทำข่าวเยอะเลยนะฮะที่อยู่ที่นู่นเพราะฉะนั้น
ครับ
ถือว่าท่านได้รับรู้นะ ก็เป็นบุญของพวกเรา
ได้ได้เหรียญด้วยแล้วก็ได้บุญร่วมสร้างโบสถ์ด้วยนะครับผม
ใช่ร่วมสร้างโบสถ์ด้วยนะครับ
คือหักค่าใช้จ่ายแล้วคือทุกบาททุกสตางค์คือสร้างโบสถ์
ทั้งหมดเลยอาจจะไม่พอหรอก
ไม่พอใช่ไหมครับ
ไม่พอก็อาจารย์ก็มีทุนทรัพย์ส่วนตัวอยู่บ้างก็อยากทำ
ครับ แต่นี่คือการให้ให้อ่าให้คนอื่นร่วมบุญด้วยใช่ไหมครับจุดประสงค์ก็คือว่า
ใช่ใช่ ใช่
ได้เหรียญพร้อมได้บุญพร้อมนะครับผม และวันนี้ก็อยากให้อาจารย์เขียนยันให้วันนี้เพราะว่าได้ยินข่าวว่าจะเลิกเขียนยันแล้ว
สวยงาม สวยงาม ครับ
นะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า
<laughs> เมื่อวานก็เขียนให้หลายคน
ใช่ไหมครับ
ครับ
สีใดได้ไหมเนาะมือนี้สีใดได้เนาะต้องได้ได้มือนี้เนาะมาบักไก่นี่
<laughs> อ่ะ อันนี้มอบแบงค์ให้ก่อนนะว่าเอามาแล้วก็ยังไม่ได้รับกับมือก็มอบให้ก่อน
อืม ครับผมครับผมขอบคุณครับ
นะ อันนี้มีอาจารย์เขียนณเกี่ยวเงินเกี่ยวทองให้ด้วยแล้วก็ใส่พระคาถาหัวใจยัน พระศิวลีนะฮะณชาลีติก็เน้นในเรื่องของโชคลาภค้าขายดีการเงินการงานดีนะเป็นเรื่องของความเชื่อ
ครับ
นะมอบให้เราทั้งสามสี่สิ่งมงคลนะครับ
ขอบคุณครับสาธุครับ
อย่างเป็นทางการ
ขอให้นาริตะมาร์คไปอีกเรื่อยๆนะครับผม
อนุโมทนาสาธุ อ้าวทีมงานเก็บแผ่นนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเอาแผ่นอื่นมา เรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณครับคือ
ขออนุโมทนาสาธุด้วย
เหรียญหนึ่งได้ได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งแบบมียันของอาจารย์ไพโรจน์ด้านหลังด้วยนะครับผม
ใช่เอาใส่กล่องนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีมีชัยแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไป
ทีนี้อาจารย์ก็จะเขียนยันให้เราแล้วนะครับผม
ต้องเอาวันเดือนปีเกิดนะ
วันเดือนอ๋อที่แล้วที่สำคัญยันนี้ไม่ใช่ยันทั่วไปคือเป็นยันบุคคลของแต่ละบุคคลใช่ไหมครับ
ใช่ยันเฉพาะบุคคลเขียนตาม ธาตุต่างๆที่มีอยู่ในตัวเรา เพราะมนุษย์ทุกคนมีธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟแต่มีธาตุไม่เท่ากัน
อืม
จึงเกิดหน้าตาไม่เหมือนกัน
ครับ
จึงเกิดอารมณ์ ต่างๆ แตกต่างกัน บางคนขี้โมโห บางคนใจเย็นเกิน บางคนไม่มีความกระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นในเรื่องของธาตุ ก็เป็นการปรับธาตุหนุนดวง ตามตำนานความเชื่อก็ถือว่าจะเปิดเปิดดวง นะ ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นดีขึ้น
ก็คือว่า
แต่ก็ต้อง แต่ก็ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลในธรรมนะ
ครับ
ไม่ทำสิ่งผิดกฎหมาย ครับ
ยันตัวเนี้ยครับผมดังไปทั่วโลกเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เขาว่างั้นนะ แต่อาจารย์ก็ไม่รู้
ผมอยู่ต่างประเทศมาก่อนผมก็ได้ยินแล้วนะอาจารย์
ใช่ไหม
ครับผมอยู่ฟินแลนด์อ่าผมเพิ่งกลับมาปีกว่าครับผมผมไปเรียนที่นู่น
อ๋อที่บอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเราเนี่ยเหรอ
แมนครับใช่ครับอยู่ที่นู่นก็ได้ยินได้ยินเรื่องนี้แล้วคือได้ยินมาตลอดครับผมว่า
ครับ
ในเรื่องของพยัญชนะนะครับผม
อ่าทีนี้วันเดือนปีเกิดเปิดเผยได้ใช่ไหมทางทางอากาศนะฮะ
อ่า ได้ครับผมได้ได้ครับ <laughs> สิบสองมิถุนาครับผม
สิบสองเดือนหก
ครับอ่าสองห้าสี่สามปีมะโรงครับ
สี่สาม ปีมังกรเนาะ
ครับมังกร
มังกรเกิดกลางวันกลางคืน
อ่า กลางกลางวันครับผม
กลางวัน
เช้าตรู่
วัน จันทร์อังคารพุธศุกร์
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์ เน้นในเรื่องอะไรที่ต้องการก็คือเรามีปัญหาอะไรเราต้องการอะไรอยากเน้นเอาสักเรื่องหรือสองเรื่องก็พอ
อ๋อ อ่า ตอนนี้ก็ในเรื่องของ ธุรกิจครับแล้วก็ธุรกิจ
การเน้นเรื่องการเงิน
การเงินการงาน
บธุรกิจการเงิน
ครับ
และอีกสักเรื่องอ่ะ
อ่า <coughs> สุขภาพ
สุขภาพโชคลาภไม่เอา
ครับผม โชคลาภ เอาเหมือนกันครับ เอามันไม่อยู่ไม่ไม่อยู่ในธุรกิจแล้วเหรอ
<laughs> อ่าเน้นในเรื่องของการงานการเงินนะฮะนะเน้นในเรื่องของสุขภาพ
<laughs> ครับ
โชคลาภแถมให้เนาะ เริ่มเลยนะ
ครับผม
ก็จะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที
ครับผม
ไม่เกินสามสิบนาทีก็จะแล้วเสร็จ
ปกติอ่าอาจารย์ไพโรจน์นี่เขียนยันวันละวันละกี่ ผืนครับเนี่ย
ที่ผืนขึ้นอยู่กับขนาดมันมีมันมันมีไซส์เมตรไซส์ห้าสิบเซนไซส์สี่สิบเซนไซส์สิบเซน
ขึ้นอยู่กับขนาด อืม
บอกไม่ได้เลยแต่ถ้าเป็นไซส์ถ้าเป็นไซส์เมตรก็ได้สองแผ่นสามแผ่น
บอกไม่ได้
ใหญ่แผ่นแผ่นใหญ่
จะบอกว่าจะบอกว่าเห็นของจริงสวยมากครับผมแล้วไปดูห้องที่แบบ ไอ้มีแกลเลอรี่ครับผมโชว์สวยมากจนทีมงานไปขอจับดูของจริงไหม
แกลเลอรี่ใช่ไหม
<laughs> ทีมงานไปขอจับดูของจริงหรือเปล่ารู้สึกว่าสวยมากแบบของจริงแบบ แล้ว การวาดเนี่ยคือ มันเหมือนเครื่องพิมพ์อ่ะมันเหมือนเครื่องพิมพ์ออกมานะครับผมไม่น่าเชื่อว่า
แล้วพิมพ์ไหมพิมพ์ไหม
ไม่พิมพ์ครับ
เขียนใช่ไหม
เพราะว่าสัมผัสคือจริงหมดทุกอันเลยที่เขียนออกมาจริงหมด
อืม
นะครับผม
หลายคนก็บอกว่าใช้เครื่องพิมพ์
เพราะว่ามันเหมือนกันหมดทุกทุกอ่าจะเป็นวงกลมเนาะเราดูการการวาดของอาจารย์เนี่ยคือจะจะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็เป๊ะหมดทุกอันเลยนะครับ จนเหมือนเครื่องพิมพ์จนเหมือนการไม่เหมือนการคนไม่เหมือนคนวาดนะครับผม
อืม
พอมาดูด้วยด้วยด้วยตาจริงแล้วคือมันเป็นของจริงนะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าปริ้นหรือว่าพิมพ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อาจารย์ใช้
คือมาเห็นด้วยตัวจริงคือ
อาจารย์ใช้ เอ ไอ ในตัวเอง
ครับผมมี เอ ไอ ระบบอัตโนมัติเนาะ
<laughs>
ขายไหมครับ เอ ไอ เนี่ย ขายบ้างไหมครับ <laughs> ตอนนี้นะครับผมกับไกลสีเหลียวเลยพี่น้อง รู้สึกว่า พี่น้องมันคือยังคือยังเล่าว่างแต่ล่างไว้ในในในตาเนาะนะพี่น้องแล้วแบบ เขียนออกมาเนี่ยคือแบบกระเบื้องที่ล่ะคือยังคว่ำเลยพี่น้องเบิ่งแบบ งามแห้งเบิ่งของจริงกับแห้งงามพี่น้อง ว่าแปลกใจที่ว่าอันมันดังไปทั่วโลกเพราะว่าผู้ใดก็ต้องการเนาะทั้งสวยแบบ สวยอีเดีย มันเป็นแบบ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับผมในการเขียนไว้แห้งพี่น้องเสร็จเรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้ค่อยได้แล้วนะครับผมมาหายันรวยนะครับผมคือต้องการมานานแล้วเพิ่งมีโอกาสได้มาหาอาจารย์วันนี้
อ่าอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้ผู้ใหญ่นะฮะ
ครับผม
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีชีวิตดีขึ้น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 รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นด้วยเถิดสาธุ
สา ธุครับผม
รวยรวยเฮงเฮง
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับผมวันนี้ขอบคุณมากมายนะครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Zombie Apocalypse.